ผมเอารถไปอุด
ครับ
EGR มาสายระบายไอน้ำมันเครื่องผมเอาไปไว้ไหนดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะระบายออกสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่ามีมลพิษปะปนออกมาด้วย ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรจะมีตัวดักไอหรือ oil catcher เนี่ย ดักไอไว้ก่อนที่จะสู่ภายนอกนะครับ และอีกที่สำคัญการปิด EGR หรือ การระบายไอน้ำมันเครื่องสู่ภายนอกไม่จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเครื่องยนต์ได้ผ่านการทดสอบหรือตรวจสอบมาตรฐานมาแล้วว่า ในส่วนของไอน้ำมัน หรือในส่วนของไอเสียจาก EGR ไม่ได้มีผลโดยตรงกับเครื่องยนต์แม้แต่อย่างใด และถ้ารถอยู่ในประกัน ถ้าท่านไปดัดแปลง สอง ตัวนี้ รถของท่านหมดประกันทันที แล้วก็ยังทำให้สิ่งแวดล้อมนั้น เกิดมลพิษที่สูงเกินมาตรฐานมีอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนได้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรไปดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ควรจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหรือสารหล่อลื่น ตามระยะแค่นี้รถของท่านก็มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวโดยที่ไม่ต้องไปปิด EGR ไม่ต้องไประบายไอทิ้งให้ไปรบกวน คนอื่น